คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ คือฮุนเซนเนี่ย พอฮุนเซนพูดฮุนเซนเนี่ยเหมือนกับ มีอำนาจใหญ่ที่สุดในกัมพูชาฮุนเซนพูดยังไงอย่างนั้นครับไอ้ที่จะไปประชุม อะไรต่ออะไรนี่ไม่ได้เรื่องแล้วครับต้องฟังท่านฮุนเซนคนเดียว นะฮะต้องฟังฮุนเซนคนเดียว ฮุนเซนบอกดินแดน ตรงนั้นเนี่ยเป็นของเขมร แล้วเขาส่งทหารมาประชิดชายแดนเต็มไปหมดเลย นะครับ ส่งชิดชายแดนเต็มไปหมดเลยไอ้ไทยก็ทำเป็นมารยาทดี นะครับ ว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนโนแมนแลนด์ ต้องไม่มีทหารทั้งสองฝ่ายแต่เขาไม่ฟังนะครับ เขาไม่ฟัง ฮุนเซนประกาศศักดาแสดงศักยภาพเพราะว่า ฮุนเซนนี่เขาจะเป็นพระเอกได้ต่อเมื่อมีการรบนะครับ สมเด็จฮุนเซนนี่เขาเป็นนักรบเก่านะครับรบทั้งสงครามกองโจรในรูปแบบนอกรูปแบบจนชนะเขมรแดงแล้วก็ปกครองเขมรมา 30-40 ปีมีอำนาจมากครับมีอำนาจมากเพราะฉะนั้นการเจรจาคณะต่างๆเนี่ย ไม่ต้องไปแล้วครับเสียฟอร์มด้วยประเทศไทยนะครับ ไอ้ JB ทรง JBC ที่ จะไปอ้อนให้เขาประชุมให้เขาจัดการประชุมเนี่ยนะฮะมันไร้ประโยชน์ครับไร้ประโยชน์นะครับ มันไร้ประโยชน์ มันไม่ได้หรอกครับ เรายินยอมให้เขาลุกล้ำ เขตแดนไทยไม่ได้ ตรงนั้นในเมื่อมัน คือกัมพูชาเขาถือว่า ไอ้แผนที่ที่ฝรั่งเศสมันทำไว้ตั้งแต่สมัยก่อนตอนที่มันคิดจะยึดครองประเทศไทยแล้วมันยึดครองกัมพูชาไปได้เนี่ย มันก็ทำเอาเปรียบฝั่งมัน นะครับฝรั่งเศสมันก็ทำเอาเปรียบฝั่งมัน ขีดแผนที่ กินเขาพระวิหารไปด้วยทั้งที่เขาพระวิหารเป็นของเรามาตั้งนมนานแล้วนะครับ นี่มันก็กินลุกเข้ามาหมดครับกินลุกเข้ามาหมดแต่เราเนี่ยทำแผนที่1:50,000ของเราและเราก็รู้ว่าเขตแดนประเทศไทยเราอยู่ตรงไหน เราก็ยึดถือตรงนั้นมาเราไม่เคยไปลุกเขมรเลย นะครับ มันจะให้จบเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้จะจบเนี่ยนะฮะ จริงๆเลยนะจากใจผมนะ ผมมองว่ามีอยู่สองท่านที่จะคุยกับนายกฮุนเซนรู้เรื่องนะครับและเรื่องนี้มันจะจบได้ด้วยดีนะครับคือ ท่านอดีตนายกทักษิณ ซึ่งถือว่ามีความสนิทสนมเก่าก่อนมากับท่านสมเด็จฮุนเซน อีกท่านก็ต้องไปพึ่งบารมีพลเอกประวิตรลุงป้อมนะครับ ซึ่งถือว่าทางฝ่ายกัมพูชาเคยเกรงอกเกรงใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาแต่ในอดีตนะครับ ตอนนี้มันไม่ต้องไปฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วครับไม่ต้องมีพรรคโน้นพรรคนี้แล้วครับ ต้องเอาพื้นที่ประเทศไทย อำนาจอธิปไตยของไทยเข้าไว้ก่อนนะครับ ทหารเขายึดถือปฏิบัติ ทหารเขายึดถือปฏิบัติ คุณจะมาล้ำเขตแดนไทยไม่ได้นะครับทหารเขาไม่ยอมผมก็ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้แม่ทัพภาค 2นะครับที่ไม่ยอมตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ ตรึงกำลังกันอยู่อย่างนั้นแหละฮะตรึงกำลังกันอยู่อย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ จากการข่าวนะครับเขาวางกำลังเต็มพืชไปหมดแล้วประมาณ 12,000 กว่าคน ทั้งคอทั้ง ข้าวหลามปืนใหญ่ หันกระบอกเข้ามาพร้อมที่จะลุยกับเราตลอดนะครับ เราก็ต้องพยายามผลักดันออกไปให้ได้ ผลักดันไม่ได้เนี่ยมันก็ต้อง ฟาดกันนะครับมันอดไม่ได้เลยฮะจะเลี่ยงไม่ได้แล้วนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าจริงๆนะผมขอความกรุณาเถอะครับ ท่าน อดีตนายกทักษิณครับ ไม่ใช่ผมละลาบละล้วงนะครับผมเป็นน้องนะฮะ ลองโทรคุยกับลุงป้อม ล็อบบี้กันอะไรกันนะครับคุยกันนะครับ ไม่นั้นเด็กมันจะสูญเสียทั้งสองฝ่ายครับ พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ทางภูมิศาสตร์เนี่ยไทยเราจะได้เปรียบก็จริงเป็นพื้นที่สูงกว่า แต่เวลาไอ้กระสุนปืนคอปืนใหญ่มันลอยมามันอดที่จะต้องสูญเสียไม่ได้ครับ นะครับและเรานี่มารยาทดีไม่เคยคิดที่จะลุกไปเอา เสียมเรียบพระตะบองศรีโสพลที่เคยเป็นของไทยกลับคืนมาเลย นะครับ และทหารเองเนี่ย ผมยืนยันว่า ทหารของพระราชาผมใช้คำนี้นะครับทหารของพระราชา สิ่งที่ทหารจะยอมไม่ได้คืออะไรที่ ใครจะมาลุกลานแผ่นดินไทยทำให้เสีย เขตแดนไทยแผ่นดินไทยไปเนี่ยทหารเขายอมไม่ได้ อะไรที่จะไป เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทหารเขายอมไม่ได้ และดูอาการแล้วผมเองก็ไม่สบายใจนะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ย ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด นัดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คุยลับกันโดยไม่ให้สื่อมวลชนไม่เผยแพร่สื่อมวลชนนะครับไปคุยลับกัน ผมอยู่ในป่าด้วยไงครับมันเลยไม่ค่อยมีสัญญาณนะฮะ ไม่ค่อยมีสัญญาณ คือ ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดไม่รู้เป็นไร นะครับ นัดคุยกันเนี่ย ผมว่า เขาเป็นเพื่อนกันทุกท่านเป็นเพื่อนกัน เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ โดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย มีความสุขุมลุ่มลึก แต่เฉียบขาด ท่านไม่เคยมาพูดให้สัมภาษณ์นะครับ แต่เวลาฟาดนี่ฟาดจริงๆนะครับ ฟาดจริงๆนะครับ ทหารเขายอมให้ใครจะมายึดครองดินแดนประเทศไทยไม่ได้หรอกครับ มันก็จะเกิดการปะทะกันขึ้น อย่างแน่นอนนะครับอย่างแน่นอน ท่านรองนายกภูมิธรรมก็พยายามทำหน้าที่ของท่านนะผมก็เห็นใจนะ โดยส่วนตัวผมเห็นใจรองภูมิธรรมนะครับพยายาม ไปตรวจ เยี่ยมแนวชายแดนนะครับ ไปรับฟังข้อเท็จจริงไปดูสภาพพื้นที่จริง รองภูมิธรรมก็ยอมรับว่าเขมรลุกเข้ามาประมาณ200 เมตรเลย แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็พยายามไปเจรจาเขาว่าขอให้ท่านถอยไปหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อง โอ้โหทางโน้นเขาฟังสมเด็จฮุนเซนคนเดียวเท่านั้นเลย จบถ้าอย่างนี้ก็จบแล้วครับ เราไม่ไป รังแกใครก่อนแต่ไม่ยอมให้ใครรังแกเด็ดขาด ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด นะครับ พูดตรงๆมันไม่มีเรื่องไม่มีวี่แววเลยว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ทางเขมรก็ ออกมาสร้างเรื่องสร้างราวขึ้น อยู่กันสงบมาตั้งกี่สิบปีแล้วนะครับ เราก็ต้องรอเฝ้าติดตามนะครับพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง น้องๆทหารที่อยู่เวรชายแดนคุ้มครองประชาชน คนไทยที่อยู่บริเวณแนวชายแดนนะครับ เขาปรารถนา การรบ นะครับ มันก็คงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วถ้าเกิดการปะทะกันรบพุ่งกันขึ้นเนี่ย มันก็เกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่าย ผมในฐานะ ประชาชนคนไทยคนหนึ่งยอมไม่ได้ นะครับยอมไม่ได้ ยิ่งพี่น้องทหารตำรวจ ไม่มีใครยอมครับ ถ้าเราไปรุกรานประเทศท่านท่านก็ไม่ยอมเหมือนกัน นะครับ ในระหว่างที่ตรึงกำลังรอกันอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องให้ ห้าเสือ คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดบกเรืออากาศตำรวจตั้งโต๊ะแถลงนะครับ พรุ่งนี้หลังจากที่ห้าท่านประชุมแล้วเนี่ย ถ้าทั้งห้าท่านตั้งโต๊ะแถลงนะ ผมว่ามีเสียวก็แล้วกัน ผมว่ามีเสียวก็แล้วกันนะครับรัฐบาลครับมีเสียวครับ ท่านนึกย้อนไปในอดีตเถอะครับเราก็อายุเท่านี้แล้ว ลองนึกย้อนในอดีตเถอะครับ ประเมินสถานการณ์ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างไร ฝ่ายทหารเขาไม่ยอม ก็มองว่ารัฐบาลทำไมไม่สั่งการมาทำไมไม่สนับสนุนงบประมาณมา ให้ช่วย นะครับ ในฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ต้อง งบลับต้องไปแล้วครับ ท่านรองภูมิธรรมครับ ขออนุมัตินายกจัดงบลับเสริมกองทัพบก โดยเฉพาะกองทัพภาคที่2เสบียงทหารอยู่ลำบากนะ พื้นที่ตรงนั้นเป็นป่าเขานะครับ เป็นป่าเขาเราอยู่ ในเมืองเนี่ยยุงยังเยอะเลย หน้าฝนฝนตก ลำบากผ้าปันโจที่จะคุม หัวให้มันฝนไม่เปียก มันก็ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมันเป็นผ้าเฉพาะบุคคลนะครับ จะไปตั้งเต็นท์ตั้งกระโจม รอรับกระสุนก็ไม่ได้ ต้องอยู่กันแบบพรางตัว น้องที่อยู่ในตัวปราสาทก็ร้อนอบอ้าวยุง นะครับ ลำบากเรื่องอาหารการกิน แต่ทหารเขมรลำบากกว่าเราแน่เขาอยู่ในพื้นที่ต่ำเขาต้องระวังนะครับ เราอยู่ในพื้นที่สูงข่มนะครับ เราอยู่ในพื้นที่สูงข่ม เรามาพูดในฐานะที่เราเป็นประชาชนพลเมืองดีกว่านะครับ ว่าเราจะสนับสนุนกองทัพได้อย่างไร กองทัพบกออกแถลงการมาว่า ให้เซฟประเทศไทย เรารักสงบถึงรบไม่ขาดนะครับช่วยกันนะครับ ช่วยกันพวกเราช่วยกันนะครับ สอง ท่านใดที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง นะครับ ประสาน หน่วยทหาร ของใช้ ที่จะนำไปบริจาคเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นครับ ผมยกตัวอย่างแม้แต่แผงโซลาร์เซลล์เล็กๆท่านใดมีก็เอาไปบริจาคได้ ทหารต้องใช้ชาร์จมันไฟฟ้าไปไม่ถึงมันอยู่ในป่าในเขาไฟฟ้าไปไม่ถึงครับ ไฟฟ้าไปไม่ถึง ต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ กลางไอ้แบบพับได้พกติดตัวบุคคลเพื่อจะชาร์จเชื่อม สัญญาณไอ้ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จวิทยุสื่อสาร เป็นไฟส่องสว่างในการตั้งฐานลอย นะฮะ ยากันยุง ของทหารเขาก็มีแจก ส่วนหนึ่งนะครับ แต่สเปรย์ตะไคร้อย่างเงี้ย ก็ใช้ นะครับ แม้แต่บุหรี่ นะครับบุหรี่ทหารก็สูบ และเงินเดือนพวกเราไม่ใช่ว่ามากนะครับ ถ้าใครมีเปล ไอ้เหมือนกับพวกแคมปิ้งเขานั่นนะครับพวกเปลเนี่ยเปลสนามที่มีมุ้งครอบนะครับเขมรเขามีครับเขมรเขามีประจำตัวบุคคลเลย ไปตรงไหนเจอต้นไม้เขาก็ปลูกผูกเปล แล้วก็มีมุ้งครอบยุงก็ไม่กัดเขา นะครับ แล้วก็มีผ้า ปันโจขึงกันฝน แต่ทหารไทยคงไม่มีแจกหรอกครับเท่าที่ทราบนะครับไม่มีแจกครับ เดี๋ยวมันจะเป็นมาเลเรียกันระหว่างที่ตรึงกำลังกันเนี่ยนะครับเราก็ไม่ลุกเขา นะครับแต่จะต้องผลักดันเขาออกไป มันก็อดที่จะปะทะกันไม่ได้นะครับ นะ ตอนนี้ ขอบคุณ พี่น้องประชาชนนะครับที่นำสิ่งของบริจาคไปบริจาคนะครับ แม้แต่ยางรถยนต์เก่าเอาไปวาง เอาดินใส่เอาหินใส่เพื่อทำเป็นบังเกอร์ เพื่อทำเป็นบังเกอร์พื้นที่เรามันบางทีขุดไม่ได้ฮะมันเป็นหิน มันเป็นหินครับมันอยู่ที่สูงมันเป็นหินนะครับ เอายางรถยนต์ไปวางนะฮะเอาดินไปนะครับ ที่ผมพูดเรื่องอาสาสมัครนั้น ผมคิดว่าถ้ากองทัพบกมีนโยบาย พวกเราต้องช่วยกัน เราไม่ได้ไปจับข้าวหลามเพื่อจะจ้องปะทะกับเขาแล้วครับทหารเขาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ แต่เราอาจจะช่วยกันไปขนอิฐขนทรายขึ้นไปทำบังเกอร์ ช่วยกันไปทำอาหาร ช่วยกันไปตั้งเต็นท์พยาบาลช่วยกันไปบริหารจัดการอพยพประชาชนชาวบ้าน ช่วยกันสื่อสารถ่ายทอด ทุกคนจะมีความรู้แตกต่างกันนะครับ เหมือนเราไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมอย่างนั้น เราแนวหลังก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ข้าราชการโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายก อบต.นักการเมืองสสควรออกมาแสดงบทบาทได้แล้วครับ มีแมคโครเล็กแมคโครใหญ่อะไรไปช่วยชาวบ้าน ชาวบ้านเขาอยู่ตรงนั้นนี่เขาไม่กลัวครับ เขาไม่กลัวแต่ประมาทไม่ได้พอเกิดการสูญเสียแล้วเนี่ย เราก็จะมาเสียใจกัน นะครับ ส่วน หากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นจริงๆ ก็ขอให้ทหาร ต้องฟาดให้หนักเลย นะครับ ต้องฟาดให้หนักเลยครับ ต้องฟาดให้หนักเลย เด็กจะได้ไม่มารังแกละรานอย่างนี้อีกนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมมองว่าทางรัฐบาลควรจะต้องทำรีบด่วนเลยนะครับหลังจากที่เขาไปโพสต์แล้วท่านภูมิธรรมไปพูดเมื่อวานแล้วเขาบอกแล้วว่าเขาไม่ถอน พอเขาไม่ถอนปุ๊บเนี่ยแล้วเขาส่งกำลังสนับสนุนมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ขอความกรุณาเถอะครับปิดด่านครับท่านครับ ปิดด่าน ปิดด่านปิดด่านเพื่อ ห้ามส่งน้ำมันออกเด็ดขาดทางทะเลก็สกัดกั้นนะครับ ทางทะเลต้องสกัดกั้นให้ได้นะครับ กองทัพเรือตำรวจน้ำต้องสกัดกั้นไม่ให้น้ำมันขึ้นทางทะเลด้วย และด่านที่น้ำมันตามช่องทางต่างๆออกไปเนี่ย ต้องห้ามน้ำมันส่งออกเด็ดขาด เพราะน้ำมันเป็นของสำคัญที่เขาจะใช้ในการขนส่ง ยุทโธปกรณ์ทางทหารกำลังสนับสนุนอะไรนี่นะครับ ต้องตัดก่อนนะครับ แล้วก็ต้องตัดสัญญาณ การสื่อสารสัญญาณโทรศัพท์ไอ้เสาที่หันไปทางบ่อนต่างๆเนี่ย นะครับกสทช.ต้องล้มเสาต้องไปจับเสา ให้มันไม่มีสัญญาณ ติดต่อสื่อสารนะครับ หันกลับมาทำเหมือนกับที่เราทำกับทาง แม่สอดนะครับ ตัดไฟฟ้าตัดสัญญาณเน็ตก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆ พวกอาวุธยุทธภัณฑ์สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ดำเนินการเป็น step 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 ไปเลยครับนะครับ เรื่องน้ำมันนี่ต้องจัดการก่อนเลยนะครับอาวุธยุทธภัณฑ์เมื่อก่อนเราห้ามกันกระทั่งผงชูรสนะครับไม่ให้ออกรองเท้าแตะ เสื้อในเสื้อยกทรงผ้าอนามัยนะครับ ต้องเด็ดขาดครับ ในเมื่อท่านมาเกเรเราอย่างเงี้ย นะครับ มันมีรายละเอียด นะครับ อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจก็คืออาวุธยุทธภัณฑ์ที่จะสนับสนุนเขาแม้แต่ผ้าพลาสติกยังต้องห้ามส่งออกเลยนะครับ ผ้ากันฝนเนี่ยนะครับ รองเท้าฟองน้ำนะครับ ท่านมองว่าเอ้ยไปห้ามทำไมวะ ทหารเอาไปใช้ไงเขาไปตั้งฐานอยู่เนี่ยมันก็ต้องไปมุงหลังคามันไปกางผ้าพลาสติกนะครับ เขารู้ครับทางทหารเขารู้ครับเขาเรียก เป็นยุทธภัณฑ์หวงห้ามและ สิ่งของต้องห้าม สมัย ฮุนเซนรบกับเขมรแดง เรายังห้ามยันเสื้อยกทรงยันผ้าอนามัยนะครับ และต้องแยก ประชาชนคนเขมร ทหารฝ่ายเขาก็ต้องทำหน้าที่ได้รับคำสั่งมาเขากินเงินเดือน เขาได้รับคำสั่งมาเขาก็หลบไม่ได้ ทหารฝ่ายเราได้รับคำสั่งก็ต้องไปตรึงกำลังเขาไว้ ตอนนี้เขามีคำสั่งออกมาแล้วนะครับ ว่า หากมีการลุกล้ำ ให้ใช้อาวุธได้โอ้โห ก็เขตเราเนี่ย มันทับซ้อนกันอยู่อ่ะพอเราเดินเข้าไปเนี่ยมันจะว่าเราลุกล้ำ คนไทยก็อย่าไปพูดให้เสียกำลังใจนะ มีคนไทยบางคนเนี่ย แต่หัวใจเขมร ไอ้เรื่องศาลโลกเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงครับเพราะเราไม่ได้เป็นสมาชิกศาลโลก เขาบอกว่า ยังไง ถ้าเขมรไปฟ้องศาลโลกเดี๋ยวต่างชาติก็กดดันจะมากดดันอะไรเราล่ะ เราไม่ได้เป็นสมาชิก นะครับมันต้องสมัครใจทั้งสองฝ่าย นะครับ ตั้งแต่ไปตัดสินเอียงข้างเขมรยกเขาพระวิหารไปให้เขมรไทยก็ออกแล้วครับไทยก็ไม่เป็นสมาชิกด้วย นะครับ ไม่เป็นสมาชิกด้วย ไอ้จะเป็นสมาชิกมันเราต้องสมัครใจ เหมือนสมาชิกอาเซียนสมาชิกนาโต้สมาชิกสหประชาชาตินะครับเราไม่สมัครใจจะมาบังคับอะไรเราได้ เราไม่ไปรุกรานใครก็เขตของเราเนี่ยก็เห็นอยู่แผนที่ทางภูมิศาสตร์มันก็เห็นอยู่ ฝั่งไทยเนี่ยสูงเข้าไปเป็นยอดหน้าผายอดดอย ของเขาเนี่ยต่ำเข้าไปในหุบเขาเลย ใครจะอยากได้ที่สูงๆเราก็อยากได้ที่ต่ำๆแต่เราไม่เคยไปรุกรานเขาไง นะครับ และฝรั่งเศสเขาเคยยึดครองเขมรอยู่ ไอ้คนฝรั่งก็ได้เมียเขมรมั่ง ไอ้คนเขมรก็ได้เมียฝรั่งเศสบ้าง มันก็พันกันอยู่อย่างนั้นนะเวลาเรียนก็ส่งไปเรียนที่ฝรั่งเศส พอทำงานในสหประชาชาติทำงานในองค์กรศาลโลกมันก็มีความผูกพันกัน และเวลาดูแผนที่ท่านคิดว่าศาลโลกแม่งจะเชื่อใครละแผนที่ประเทศไทยกับ แผนที่ฝรั่งเศสทำไอ้ฝรั่งมันก็เชื่อฝรั่ง เราเลยไม่เอาด้วยไง นะครับเราไม่ไปรังแกใครคนไทยเนี่ยแต่ไม่ให้ใครมารังแก นะครับฝรั่งเศสเนี่ยตัวดีเลยครับ ตัวดีเลยครับ ไม่ไหวครับอย่างนี้ไม่ไหวครับมาเนี่ยเราเนี่ยไม่รังแกใครนะแต่ว่าชอบมารังแกเราอยู่เรื่อยนะครับ ผมไม่ได้ดูไอ้ช่องนี้เลยนะไอ้ช่อง อะไรช่องแดงเนี่ย มันค้างอยู่อย่างเงี้ยครับ ไอ้นี่มันระบบโทรศัพท์ไม่ดี ไอ้ช่องดำนี่ใช้ AIS นะครับ แต่ไอ้นี่ใช้ DTAC เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพจะไปเปลี่ยน นะครับไปเปลี่ยนไปย้ายค่ายมั้งนะครับสัญญาณมีปัญหานะฮะ สัญญาณมีปัญหานะครับ คำถามเลยดูไม่ได้นะครับขอสายตอบคำถามทางนี้นะครับ โอ้มันเครียดนะครับเลยกลายเป็นไม่ได้ไปพูดเรื่องอื่นเลยนะฮะมันเครียด และไอ้คน เขมรที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย ท่านก็อย่าปากดี นะครับ อย่าปากดี ไม่ต้องมาด่าประเทศไทยมึงยังมาทำมาหาแดกที่นี่เลย นะ ไอ้ปิดด่านเนี่ยเป็นมาตรการที่เราเนี่ย บอกว่าท่านเกเรเราก็ไม่คบกับท่านแล้วครับ แต่สินค้าเนี่ย เขาต้องสั่งจากเรา เราจะสูญเสียดุลการค้าบ้าง ต้องปิดครับ ต้องปิดครับ ปิดอาวุธยุทโธภัณฑ์ที่จะออกไปนะฮะ และเขากลัวนะครับกลัวปิดบ่อนนะครับกลัวปิดช่องทางนะครับ ไอ้บ่อนนี่มันก็ของคนไทยแหละครับแต่เขมรได้ประโยชน์ใครไปเล่นเนี่ยเขาเก็บกี่เปอร์เซ็นต์แหละท่านบอกมาสิที่ท่านงอกเงยลืมตาอ้าปากมาได้เนี่ยเงินจากคนไทยไปเล่นในบ่อนนะครับ แต่ไม่ต้องไปรื้อฟื้นอดีตแล้วครับอย่าไปคิดว่าเมื่อก่อนท่านสมเด็จฮุนเซนเคยพึ่งพาไทยนะครับเดี๋ยวนี้ ผมว่า ยิ่งใหญ่ที่สุดในเขมรก็ต้องสมเด็จฮุนเซนไม่มีใครใหญ่เท่าสมเด็จฮุนเซนแล้ว นะครับ ไม่มีใครใหญ่เท่าสมเด็จฮุนเซนแล้วนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องคุยกันครับเดี๋ยวมันเป็นเรื่องนะครับไม่รู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ย เด็กมันอยู่มันก็ตึงเครียดนะ ลาดต่างคนต่างลาดตระเวนกันไปลาดตระเวนกันมานะฮะ เดี๋ยวลั่นกันใส่กันเข้าไปคราวนี้ก็ลาม นะครับ และเขาแสดงอาการข่มขู่เรานะ กำลังมีเรื่องตรึงกำลังเนี่ย เขมรซ้อมรบอีก แถวลงไปแถวทางทะเล นะครับ แม่มันกำลังตึงเครียดแทนที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆมายิงข้าวหลามโชว์เราอีกยิงจรวดโชว์เราอีกนะครับข่มขู่ว่ากูแจ๋วนะกูเจ๋งนะ ครับ โอ้โหแย่จริงๆเลย ไอ้คนไทยก็มองเขาเป็นเพื่อนบ้าน มันแย่นะเพื่อนอย่างนี้แย่